ก็คิดว่ามันก็เป็น ผลของการกระทำ มันเป็นกรรมนะเป็นกรรม
การจะเรียกร้องการปกครองในความคิดของฮาร์ดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ว่าจะเป็นของทอมดันดีหรือฮาร์ดเป็นหลักคิดที่อยากให้ประเทศไทยไปเหมือนประเทศอื่นแค่นั้นนะไม่มีแค่นั้นนะจึงเป็นที่มาของการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาดร้ายความรู้สึกมันต้องเหมือนสหรัฐอเมริกาฉันอยู่สหรัฐอเมริกามาก่อน ชุดความคิดเหล่านี้จึงเกิดขึ้น นะครับเป็นเรื่องไม่ต้องแปลกใจฮะพวก เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคมโดยเขายังไม่สามารถสังเคราะห์ได้ว่าการปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดจึงเป็นที่มาของการโดนคดีตามมาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์เพราะใช้ความเชื่ออยากจะให้ไทยเหมือนตะวันตกเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วน นะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับฮาร์ด นะฮะซึ่งเป็นนักร้องจริงๆเขาร้องเพลงเพราะนะฮาร์ดซึ่งปรากฏว่าโดนมาตรา 112 ไป1คดี นะก่อนหน้านั้นโดนข้อหาหมิ่นประมาทไปตกลงกับทูตได้ ประเด็นที่น่าสนใจฮะถ้านำมาวิเคราะห์และนำมาสังเคราะห์จุดจบของฮาร์ดจะเป็นอย่างไร นะครับไปเทียบเคียงกับใครได้บ้างในเชิงสถิตินะครับที่ปรากฏว่าจะทำให้เราเห็นชัดว่าจุดจบของฮาร์ดจะอยู่ที่ไหน
อันแรกเนี่ยเป็นคุณอภิวัฒน์ขันทองแจ้งนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องโพสต์วัคซีนเจ้านาย ส่วนอันที่สองเนี่ยคนแจ้งเป็นนายตำรวจยศในพันชื่ออาทิตย์ น่าจะเคยเป็น รอง
รองผู้กำกับ
สอบสวนอะไรที่สน.นางเลิงเนี่ยแต่ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอะไรผมไม่ทราบ ท่านผู้พันอาทิตย์เนี่ยฟ้องผมเป็นคดีที่สองเกี่ยวกับการผมแชร์โพสต์ ของ Royal World นะฮะเป็นโพสต์หนึ่งซึ่ง ผมต้องดูที่เขาแจ้งเพราะว่ามันนานมาแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ1 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นโพสต์ที่ผมโพสต์ แชร์ไม่ได้โพสต์แชร์แล้วก็ลบ นะฮะ เดี๋ยวผมต้องดูว่ามันเพราะมันนานมาแล้ว
ใช่อันนี้หรือเปล่า
ผมเชื่อว่าอันเนี้ยผมเชื่อว่านี้เพราะเขาบอกผมเกี่ยวกับ เพจ Royal World นะฮะ
เห็นว่าตอนแรก
ก็ แชร์ก็สามารถโดน เป็นผู้ต้องหาได้ ฉะนั้นเราต้องระวังมากครับอันนี้ เด็กๆที่ดูอยู่ดูเป็นเยี่ยงห้ามเอาอย่างนะครับผมคิดยังไงเหรอ ก็คิดว่ามันก็เป็น ผลของการกระทำ มันเป็นกรรมนะเป็นกรรม ก็ต้องว่ากันไป ไม่ได้มีความเห็นอะไรฮะนอกจากว่า มันทำให้เกิดความ ไม่สบายใจ โดยเฉพาะกับคุณแม่ผม คุณแม่ผมปีนี้ท่านอายุ 90 ท่านเกิดปี 2475 ในเดือนสิงหาคม ฉะนั้นสิงหาเนี่ยท่านจะมีอายุ 90 พอท่านทราบว่าผมโดนข้อหา 112 ท่านก็ไม่สบายใจนะฮะถึงขนาด กลุ้มใจนะฮะ ผมก็บอกกับคุณแม่ว่า ก็เนี่ยแหละครับคุณแม่ ผม เราอยู่ในรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ นายกที่คุณแม่เชียร์ ก็เนี่ยแหละครับ คุณแม่ผมก็เชียร์นายกประยุทธ์นะแต่ผมไม่ได้เชียร์ท่าน นะ
ฮาร์ดนะครับมันเป็นยังไงก่อนฮาร์ดก็มีการวิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็ล่าสุดปรากฏว่าเมื่อ 26 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง นะครับได้มีการเชิญตัวฮาร์ดนักร้องนักดนตรีชื่อสุทธิพงษ์เนี่ยและพิธีกรพร้อมด้วย นาย นะครับกฤษดางนะครับรู้จักทนายความเดินทางไปเพื่อทำการสอบสวน รายงานตัวตามหมายเรียกตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีพันตำรวจโทอาทิตย์ ดอนนันชัยรองผู้กำกับการสอบสวน นะครับสน.นางเลิ้งเป็นผู้ออกหมายเรียกโดย ครั้งนี้ถือเป็นคดีความตามมาตรา 112 นะครับคดีที่ 2 ที่ฮาร์ดถูกแจ้งความ1คดี นะครับฮาร์ดเขาก็บอกว่านะครับ คดีนี้อาจจะสืบเนื่องมาจากมีการแชร์เนื้อหาจากเพจ Royal World Thailand นะครับ จากนั้นจึงได้ลบเนื้อหาดังกล่าวอย่างไรก็ตามต้องรอการยืนยันจากสำนวนฟ้องก่อน นะครับขณะที่ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นั้นสืบเนื่องมาจากปี 2564 ที่โพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนโควิด -19 ของรัฐบาลจึงถูกเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดตามมาตรา 112 นะครับสถานการณ์ครั้งที่ 2 นี้ฮาร์ดยอมรับว่าเครียดอยู่บ้าง เนื่องจากแม่และผู้ใกล้ชิดในครอบครัวมีความเป็นห่วงอย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะไม่ลดระดับการแสดงความคิดเห็นของตนเอง พร้อมกับจะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้มีอำนาจในรัฐบาลต่อไปเช่นที่เคยทำมาอย่างต่อเนื่อง นะครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ผมยังวิจารณ์ ยังคงต้องระมัดระวัง แต่ผมยังคงเส้นคงวาผมยังวิจารณ์ ยังกระเซ้ากระแสะผู้นำประเทศอยู่ ผู้นำในที่นี้หมายถึงคนที่มีอำนาจคนที่มีตำแหน่งรัฐบาลที่เขามีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองอันไหนที่ผมเห็นว่ามันไม่เข้าท่าผมก็จะทำการวิจารณ์ นะครับผมคิดว่าการวิจารณ์เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ผมบอกกับลูกของผมเสมอว่าป้าป๋า นะครับ ให้กำเนิดหนูมาเลี้ยงหนูมาก็จริงแต่หนูต้องอย่าลืมว่าป้าป๋าเป็นมนุษย์ที่มีความเสื่อมถอยทั้งร่างกายและความคิด นะครับฮาร์ดบอกว่าอย่างนั้นเมื่อถามถึงปฏิกิริยาของคนในวงการบันเทิงต่อการถูกดำเนินคดีของฮาร์ดเขาก็บอกว่า นะฮะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเพราะไม่ถือว่าเป็นข่าวดังหลายคนอาจ พาดหัวเห็นว่าเป็นคดี 112 โดยไม่สนใจว่าต้นสายปลายเหตุที่โดนคืออะไร อีกทั้งส่งผลกระทบต่ออาชีพศิลปินของตนด้วยนะครับเพราะเมื่อช่วงถูกดำเนินคดีนั้นนะฮะนายจ้างก็หายหมด ไปค่อนข้างมาก นะครับต่อมาก็ทนายความได้พบพนักงานสอบสวนนะก็เขาก็บอกว่านอกจาก ฮาร์ดใจรับผลกระทบแล้วเพื่อนเขาก็อย่างเบิร์ดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเวลาไปไหนก็แสดงด้วยกันเขาบอกว่าผมจริงก็น่าจะมาคุยกับเขานะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็ดูก็ฮาร์ดก็ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 นะครับพรบคอมพิวเตอร์ก่อนหน้านั้นฮาร์ดโดนคดีหมิ่นประมาทท่านทูตนะครับต่อมาก็ มากราบมาขออภัยท่านทูตท่านทูตก็ให้อภัย ต่อมาฮาร์ดก็ทำการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 เราก็อ้างว่าทำการวิจารณ์รัฐบาล นะครับคิดว่าไม่เกี่ยวต่อมาก็มีการแชร์อีกก็โดนข้อกล่าวหา ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยคือการกระทำความผิดของเบิร์ตเนี่ยเข้าข่ายการกระทำความผิดไหม นะครับและก็ในประเด็นนี้จุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับคือหัวใจสำคัญนั่นคือภาคปฏิบัติการแต่หัวใจสำคัญในเชิงงานสังเคราะห์เขาจะจบแบบไหนนะครับสำหรับชีวิตนักร้องชื่อดัง ของฮาร์ด นะครับที่เกิดขึ้นว่าปลายชีวิตของเขานั้นจะจบ อย่างไรเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องมาวินิจฉัยกันและไปทำการเปรียบเทียบ ถ้าไปเปรียบเทียบ นะครับ เรื่องของ คดีที่คล้ายเคียงกันนะนักร้องนักแสดงเหมือนกันนะอย่างทอมดันดีที่ชื่อว่าพันธิวาภูมิประเทศ หรือธนาณัฐ ธนวัชรนนท์ซึ่ง เกิดเมื่อปี 2501 ถึงปี 2503 เป็นชาวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบูรณ์มีชื่อเสียงมาจาก นักร้องวงสู่สู่มีผลงานที่รู้จักนะครับอย่างบ่อสร้างกลางจ้องมายุราสาวมอนเมย ทอมดันดี ดังนั้นจากทอมโจนในภาพยนตร์เรื่องของอินเดียนาโจนมันมาจากชื่อนี้นะครับเมืองดันดีเมืองหนึ่งในแคว้นสกอตแลนด์ ของสหราชอาณาจักร ทอมดันดีจบการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศสมีผลงานอัลบั้มนะครับในครั้งปี 2536 นะครับ อย่างชื่ออย่างนี้ต้องตีเข่าเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีเสื้อยืดมีบ้านเบิ้ลนะครับร้านขายต้นไม้ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขาติดคุก ตามประมวลกฎหมายตามมาตรา 112 นะครับก็ ไปพูดปราศัยดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ปรากฏว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 โดยศาลลงโทษจำคุกเป็นเวลา 7 ปี 6 เดือน ทอมดันดีไม่ได้อุทธรณ์จึงขอศาลชั้นต้นนะครับเมื่อ 30 พฤษภาคม 2559 แล้วก็โดนคดีในปี 53 การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงไปร่วมกับคนเสื้อแดง นะครับของคณะรักษาความสงบ แห่งชาติอีกด้วยนะครับ แล้วก็ทอมดันดีต่อมาก็ได้รับ พระราชทานอภัยโทษก็ออกมาจาก เรือนจำ นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพของทอมดันดีไปแล้ว นะครับนี่คือที่มาของทอมดันดี นะครับถ้ามาเปรียบเทียบกับฮาร์ด นะครับถ้านำมาสังเคราะห์แล้ว ชีวิตของเขาเนี่ยของฮาร์ดเนี่ยใกล้เคียงกับทอมดันดี จุดจบ ของฮาร์ดซึ่งเขาก็พูดแล้วใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ที่ผ่านมาเขาก็พยายามเอาตัวรอดด้วยการไปหมิ่นประมาทท่านทูตไปขออภัยท่านทูตกราบขอเป็นน้องเป็นน้อง พอเกิดเหตุมาตรา 112 ขึ้นมาคดีแรก ท่านทูตก็บอกว่าไม่น่าให้อภัยเขาเลย แทนที่เขาจะรู้สึกตัวก็ไม่รู้สึกตัว นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะว่า ทอมถึงที่ผมทอมดันดีตอนนี้กลับไปอยู่วงซูซูแล้วเนี่ย นะฮะ เขาได้รับบทเรียนที่สำคัญเลย นะครับเรื่องของการวิจารณ์ทอมทำไมมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะเขาไปเรียนจากประเทศฝรั่งเศส นะครับไปเรียนจากประเทศฝรั่งเศสก็เลยทำให้ชุดความคิดเขาจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะครับการปกครอง นะครับต้องการการปกครองไปยัง ประเทศฝรั่งเศสแต่ นะครับในช่วงระหว่างนั้นมีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นคราวนี้ก็ฮาร์ดก็เหมือนกันนะมันอยู่ที่ว่าหลักคิดกันแต่ละคนเนี่ย นะครับ มีหลักคิดมาจากไหนนะครับรู้ได้ไงฮะว่าเขามีหลักคิดแบบไหนไปดูประวัติของฮาร์ดเนี่ยเกิดเมื่อ 27 นะพฤศจิกายน 2507 นะครับเกิดที่โรงพยาบาลศิริราช ชั้นประถมฮาร์ดเรียนที่เซนต์จอห์น นะครับเรียนระดับ มัธยมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ นะครับแล้วก็ปริญญาโทในสาขารัฐศาสตร์เช่นกันในปี 2561 นะครับ มีภรรยา 3 คนมีลูก 7 คน <coughs> นะครับ เห็นไหมฮะเราเห็นชัดเจนมาที่ผ่านมาฮาร์ดเนี่ยได้เข้าร่วมกับ กรรมการบริหารพรรค ประชากรไทยในสมัยนายสมัครสุนทรเวช นะครับ ตอนนั้นก็เคยเข้าร่วมแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง 9 อสมท นะครับแล้วก็อ่านข่าวภาคภาษาอังกฤษภาคเช้าตอน 7 โมงเช้าแล้วก็สนามเป้าเล่าข่าว นะครับรู้สึกจะเป็นกองทัพบกช่อง 5นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้ได้ไงว่าเขามีความคิดยังไง นะครับถ้าเปรียบเทียบสองท่านเนี่ยนะ เรื่องการกระทำความผิดเป็นการกระทำความผิดแต่ผมกำลังอธิบายเรื่องของชุดความคิด การกระทำความผิดแต่ละท่านเนี่ยคนไหนตัดสินแล้วก็ว่ากันไปส่วนใครที่ไม่ได้ตัดสินก็ต้องรอคำพิพากษาถึงจะชี้ว่าเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ นะครับแต่ผมกำลังชี้เรื่องของชุดความคิดชุดความคิดของฮาร์ตเนี่ยเป็นชุดความคิดที่ได้เรียนจากต่างประเทศโดยเฉพาะ นะครับทางสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญนะครับเขาเรียนมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่มัธยมที่สหรัฐอเมริกา จบปริญญาตรีนะครับแล้วก็ไปจบปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา จึงมีชุดความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประธานาธิบดีแน่นอนนะชุดความคิดนั้นเลย ส่วนทอมดันดีมีชุดหลักคิดของฝรั่งเศส นะครับนั่นหมายความวิธีการจะดูคนมีชุดหลักคิดอย่างไรเนี่ย <coughs> ต้องให้ดูการศึกษาแต่ทั้งสองท่านเนี่ย จะ ไม่เข้าใจหลักอันหนึ่งที่สำคัญที่เขาใช้ทั่วโลกและต่างชาติจะไม่สอน นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือการปกครองในประเทศใดๆก็แล้วแต่ มันจะมีปัจจัย5ประการในการปกครอง ไม่ใช่ว่าการปกครองใดจะดีที่สุดเหมาะ เด็กเจ๋งที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ไม่ใช่ดีที่สุดประชาธิปไตยก็ไม่ใช่ดีที่สุดราชาธิปไตยก็ไม่ใช่ดีที่สุดราชาก็ไม่ใช่ว่าดีที่สุดแต่การปกครองที่เหมาะสมที่สุด คือการปกครองที่ดีที่สุดดีที่สุดจาก ภาคปฏิบัติการอะไรพฤติกรรม ประเพณี สีผิว ชาติพันธุ์และศาสนา <coughs> 5 ประการนี้ จะเป็นหลักการปกครองที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดนะครับที่เหลือเนี่ย นะฮะก็อย่างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างสหรัฐอเมริกาเป็นประชาธิปไตยไหมเป็น รัสเซียเป็นประชาธิปไตยไหมเป็น แต่รัสเซียการปกครองประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกากับรัสเซียต่างกันไหมต่างกันไม่เหมือนกัน ในฝรั่งเศสเป็นประชาธิปไตยไหมเป็น เหมือนกับสหรัฐอเมริกาไหมไม่เหมือน นะครับถ้าเราเข้าใจแก่นของมันเนี่ยเราจะรู้ไอ้5พฤติกรรมเนี่ย ที่ไม่เหมือนกันทำให้การปกครองของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันที่บอกโอ้ไทยต้องไม่เหมือนสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็ไม่เหมือนไทย จะให้ไทยไม่ต้องเหมือนอังกฤษอังกฤษก็ไม่เหมือนไทยทั้งพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนามันไม่เหมือนกันถึงแม้จะใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือน นะครับเริ่มต้นน่ะเสื้อผ้าหน้าผมเห็นไหมไม่เหมือนละถึงแม้จะใกล้เคียงกันนะคนไทยก็เริ่มมีเปลี่ยนผมสีนะคนไทยก็เริ่มกินกาแฟนะกินขนมปังตอนเช้าบ้างนะแต่ก็โดยส่วนใหญ่ก็ยังคงกินข้าวเหมือนเดิม ผมก็ยังดำไม่ใช่เกิดมาแล้วหัวแดง สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยสำคัญของการปกครอง การจะเรียกร้องการปกครองในความคิดของฮาร์ดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ว่าจะเป็นของทอมดันดีหรือฮาร์ดเป็นหลักคิดที่อยากให้ประเทศไทยไปเหมือนประเทศอื่นแค่นั้นนะไม่มีแค่นั้นนะจึงเป็นที่มาของการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาดร้ายความรู้สึกมันต้องเหมือนสหรัฐอเมริกาฉันอยู่สหรัฐอเมริกามาก่อน ชุดความคิดเหล่านี้จึงเกิดขึ้น นะครับเป็นเรื่องไม่ต้องแปลกใจฮะพวก เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคมโดยเขายังไม่สามารถสังเคราะห์ได้ว่าการปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุดจึงเป็นที่มาของการโดนคดีตามมาตรา 112 พรบคอมพิวเตอร์เพราะใช้ความเชื่ออยากจะให้ไทยเหมือนตะวันตกเป็นสำคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกรา